สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางชื่อนางสาวสุภาพิศแสนสมัครค่ะ วันนี้จะมาทำแบบทดสอบคณิตศาสตร์ค่ะ ข้อหนึ่งครอบครัวหนึ่งมีคุณพ่ออายุมากกว่าอายุของคุณแม่อยู่แปดปี และมีบุตรอยู่หนึ่งคนอายุน้อยกว่าอายุคุณแม่อยู่ยี่สิบหกปี ถ้าเฉลี่ยอายุทั้งสามคนเท่ากับสามสิบสองปี จงหาว่าอีกสามปีข้างหน้าบุตรจะอายุกี่ปี โจทย์ให้มาก็ต้องแม่เป็น x เอ้ย เออ ให้พ่อเป็น x แล้วก็แม่อยู่แปดปีใช่ไหม ก็เป็น x บวกแปด แล้วก็แม่เท่ากับ x อืม x ยี่สิบหกนะคะ โปเกตโก ให้พ่อเท่ากับ x บวกแปด และแม่เท่ากับ x ลูกก็จะเท่ากับ x ลบยี่สิบหก x บาร์ทั้งหมดสามสิบสอง x บวกแปดบวก x บวก x ลบยี่สิบหกเท่ากับสามสิบสองทั้งหมดหารด้วยสาม สาม x ลบสิบแปดเท่ากับสามสิบสองส่วนสาม สาม x ลบสิบสามเท่ากับเก้าสิบหกจะเท่ากับเก้าสิบหกบวกสิบแปดส่วนสาม x เท่ากับสามสิบแปดแม่เท่ากับสามสิบแปดพ่อจะอายุสี่สิบหกลูกจะอายุสิบสองปี ดังนั้นอีกสามปีข้างหน้าก็จะเท่ากับสิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้าปี อีกสามปีข้างหน้าบุตรจะมีอายุสิบห้าปี ข้อสองข้อมูลชุดหนึ่งคือยี่สิบ สิบแปด x บวกห้า สอง x ลบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบห้า x ลบหก ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับยี่สิบสองแล้วมัธยฐานจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็เอายี่สิบบวกสิบแปดคือเอาทั้งหมดมารวมกันนี่สิบแปดแล้วทั้งหมดหารด้วยเจ็ดคำตอบตรงนี้รวมแล้วได้ยี่สิบสอง สี่ x บวกเก้าสิบสี่ส่วนเจ็ดเท่ากับยี่สิบสอง x เท่ากับยี่สิบสองคูณเจ็ดลบเก้าสิบสี่ทั้งหมดหารด้วยสี่ x เท่ากับสิบห้า เก้า สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบห้า นี่คือเลขที่ได้ ดังนั้นมัธยฐานจะเท่ากับยี่สิบ ข้อมูลเป็นจำนวนเต็มมีสี่จำนวน มัธยฐานเท่ากับสามสิบสอง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับสามสิบเอ็ด พิสัยเท่ากับสิบสี่ จงหาจำนวนที่น้อยที่สุดและจำนวนที่มากที่สุด จำนวนที่น้อยที่สุด ก็จะเอา a บวก b บวก c แล้วก็บวกด้วย d ทั้งหมดก็หารด้วยสี่เท่ากับสามสิบเอ็ด เอา d ลบ a เท่ากับสิบสี่ b บวก c หารด้วยสองเท่ากับสามสิบสอง a บวก b บวก c บวก d เท่ากับสามสิบเอ็ดคูณด้วยสี่จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ให้ a น้อยที่สุด และ d มากที่สุด b บวก c เท่ากับสามสิบสอง b บวก c เท่ากับหกสิบสี่ ดังนั้น a บวกสามสิบสองบวกสามสิบสองบวก d ก็จะเท่าดังเอ่อ บวก d ดังนั้น a บวก d ต้องไม่เกิน ต้องไม่เกินหกสิบ d ลบ a เท่ากับสิบสี่ดังนั้น d เท่ากับสามสิบเจ็ดและ a เท่ากับยี่สิบ ข้อมูลเป็นจำนวนเต็มบวกทุกจำนวนมีห้าจำนวนมีฐานนิยมเท่ากับยี่สิบเจ็ดมีมัธยฐานเท่ากับยี่สิบเก้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับสามสิบห้าจงหาจำนวนที่มากที่สุดเป็นไปได้ห้าจำนวนมีเป็นเท่าไหร่ ก็กำหนดเป็น a บวก b บวก c บวก d บวก e ไป แล้วทั้งหมดก็หารด้วยห้าจำนวน เท่ากับสามสิบห้า a บวก b บวก c บวก d บวก e เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อืม ยี่สิบเจ็ด ก็จะเท่ากับยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบสองบวกยี่สิบเก้าบวก d บวก e เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้คือ a อันนี้คือ b อันนี้คือ c เท่ากับแปดสิบสามบวก d บวก e หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า d บวก e เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลบแปดสิบสามเท่ากับ เก้าสิบสามให้ d เท่ากับสามสิบ เอ่อแล้วก็ e เท่ากับเก้าสิบสองลบสามสิบเท่ากับทั้งหมดเท่ากับหกสิบสองจำนวนที่มากที่สุดคือหกสิบสอง สาม ข้อมูลชุดหนึ่งคือยี่สิบหก สามสิบหก ยี่สิบสอง สามสิบ สี่สิบ สามสิบแปด และสามสิบจงหา P ที่สี่สิบ P ที่สี่สิบเรามีข้อมูลทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเท่ากับสี่สิบทั้งหมดเจ็ดบวกหนึ่งและถ้าหารด้วยหนึ่งร้อย พี อาร์ เท่ากับ อาร์ เอ็น บวกหนึ่งทั้งหมดหารด้วยร้อยจะเท่ากับสามจุดสอง P ที่สี่สิบจะเท่ากับสามจุดสอง จากแผนภาพต้นแบบต่อไปนี้มัธยฐานและฐานนิยมค่าใดมากกว่ากันและมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ก็มัธยฐานคือค่ากลางค่ากลางอยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยแปด สิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ฐานนิยมอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ดังนั้นฐานนิยมก็ ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบสองก็เท่ากับสองดังนั้นฐานนิยมมากกว่ามัธยานมัธยฐานอยู่ที่สอง นักเรียนหกทับหนึ่งมีสามสิบแปดคนคะแนนเฉลี่ยเป็นยี่สิบคะแนนหกทับสอง สี่สิบสองคนคะแนนเฉลี่ยยี่สิบสี่คะแนนจงหาคะแนนเฉลี่ยของทั้งสองห้องก็เอาหกหาหกทับหนึ่งก่อน หกทับหนึ่งก็ซิกมา x ส่วนด้วยสามสิบแปดจะเท่ากับยี่สิบซิกมา x เท่ากับเจ็ดร้อยหกสิบอันนี้คือหกทับหนึ่ง หกทับสองซิกมา x ส่วนด้วยสี่สิบสองก็คือสี่สิบสองคนเท่ากับยี่สิบสี่ซิกมา x จะเท่ากับหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ดังนั้นเจ็ดร้อยหกสิบก็เจ็ดร้อยหกสิบมาบวกกับหนึ่งพันแปด ก็จะเราก็เอามาเอาสามสิบแปดกับบวกด้วยสี่สิบสอง เท่ากับ x bar หนึ่งจะได้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกแปด หารด้วยแปดสิบจะเท่ากับยี่สิบสองจุดหนึ่งนี่คือคำตอบเอ่อนักเรียนทั้งสองห้อง จงหาเขาบอกว่าคะแนนเฉลี่ยก็คือยี่สิบสองจุดหนึ่ง จากข้อมูลต่อไปนี้ค่าใดมีค่าน้อยที่สุด คะแนนมีสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบเก้าความถี่มีสี่ความถี่สะสมมีสี่ เก้า สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบต้องหาความถี่ก่อนความถี่ก็เอาอันนี้มีที่สี่ เก้าลบสี่เหลือห้า สิบหกอันนี้เจ็ดแล้วก็ลบเอาฝั่งนี้มาลบฝั่งนี้ลบฝั่งนี้จะได้ความถี่ออกมาอันนี้จะได้เจ็ด แปดแล้วก็หก n จะอยู่ที่สามสิบ ดังนั้น เขาถามว่าค่าใดมีค่าน้อยที่สุดคำตอบก็คือสิบ จากโจทย์ข้อแปดถ้าภูริเป็นนักเรียนกลุ่มนี้และสอบได้คะแนนซึ่งตรงกับตำแหน่งที่เปอร์เซ็นไทล์ที่สามสิบจงหาคะแนนที่ภูริสอบได้ เปอร์เซ็นไทล์ที่สามสิบจะเท่ากับสามสิบ แล้วก็เอาสามสิบบวกหนึ่งทั้งหมดหารด้วยหนึ่งร้อยจะได้ เก้าจุดสาม คะแนนห่างกันหนึ่งตำแหน่ง คะแนนห่างกันหนึ่งตำแหน่ง คะแนนต่างกันสามคะแนนต่างกันสามคะแนน ก็เป็น อันนี้ เก้าจุดสาม ลบเก้า d จุดสาม ตำแหน่งที่ d จุดสาม ศูนย์จุดสาม คูณด้วยสามเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ดังนั้นเปอร์เซ็นไทล์ที่สามสิบเท่ากับยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดเก้า จะเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดเก้า คะแนนที่ภูริสอบได้คือ ยี่สิบห้าจุดเก้า จากตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้จงหา จงหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่หกสิบห้า ก็ต้องหาความถี่สะสมก่อน ความถี่สะสม อันนี้ได้ห้า อันนี้คือความถี่สะสมที่หามาได้ เสร็จแล้วค่ากลางเนี่ยเราต้องใช้จึงต้องหาออกมาก่อน ค่ากลางก็คือ xi ก็จะได้สิบหก และนี่คือค่ากลางที่หาได้ n ก็จะเท่า n นี่คือ n มีทั้งหมด ยี่สิบ i ได้เท่ากับสาม p ที่หกสิบห้าจะเท่ากับเอาหกเอาเราก็เอาหกสิบห้าเนี่ยมาคูณทั้งหมดเราก็หารด้วยหนึ่งร้อยจะเท่ากับสิบสาม p ที่หกสิบห้าจะเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า บวกด้วย สิบเจ็ดจุดห้า คือค่ากลางของชั้นนี้ เอ่อ ที่เราใช้ค่ากลางของชั้นนี้เพราะว่าอันนี้สิบสามไง บวกด้วยสิบสามลบห้า แล้วก็หารด้วย หารด้วยสองคูณสาม คำตอบที่ได้ก็จะเป็น p หกสิบห้าจะเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า บวกสามเท่ากับ ยี่สิบจุดห้า ดังนั้น p หกสิบห้าจะเท่ากับ ยี่สิบจุดห้า จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต x bar ค่ะ แปดสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บวก หกสิบหก บวก หนึ่งร้อย หารด้วย ยี่สิบ เท่ากับ สามเก้าแปด ส่วน ยี่สิบ ดังนั้นเท่ากับ สิบเก้าจุดเก้า x bar จะเท่ากับ สิบเก้าจุดเก้า ค่ะ จงหาฐานนิยมโดยประมาณ ฐานนิยมคือ ค่าที่มีความถี่มากที่สุด อันนี้มีความถี่มากที่สุด ดังนั้นคำตอบคือ มด เท่ากับ สิบเก้า ขอจบการทำแบบฝึกหัดแต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณค่ะ